ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์ที่ช็อกคนอังกฤษทั้งประเทศเลยนะครับเพราะว่านักการเมืองสาวเป็นนักการเมืองดาวรุ่งฝีปากกล้านะครับและเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ย ถูกยิงแล้วก็แทงเสียชีวิต สาเหตุนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือว่ามีคนพยายามจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการลงประชามติของคนอังกฤษที่จะมีขึ้นสัปดาห์หน้าเพื่อจะตัดสินใจว่าจะอยู่กับสหภาพยุโรปต่อไปหรือถอนตัวออกไป โจคอกซ์นะครับสสหญิงคนนี้ที่ถูกสังหารนั้นเธอมีจุดยืนชัดเจนนะครับว่าต้องการให้อังกฤษ อยู่กับสหภาพยุโรปต่อไปแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าการเสียชีวิตของเธอในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะมีผลอย่างไรต่อความรู้สึกของคนอังกฤษในการลงประชามติครั้งนี้แต่ว่าเราไปดูล่าสุดก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจอังกฤษเนี่ยเขารู้ได้อย่างว่าสาเหตุของการเสียชีวิตของเธอเนี่ยเบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่
ครับคิดว่าทางเจ้าหน้าที่น่าจะสรุปว่าเป็นการกระทำของผู้ชายที่เป็นโรคจิตนะครับนายโทมัสแมร์นะครับอายุ 52 ปี
ครับ
แล้วก็มีประวัติว่าเขาเป็นคนที่คลั่งชาตินิยม คนผิวขาวนะครับแล้วก็ช่วงที่เขา
ครับ
โจมตีนะครับสส โจค็อกซ์คนนี้มีคนได้ยินเขาตะโกนว่า put Britain first ก็คือว่าให้อังกฤษมาก่อนเหมือนกับว่าพยายามที่จะโยงว่าการที่เขาสังหารสส หญิงคนนี้เนี่ยโยงกับความพยายามของเขาที่จะให้อังกฤษเนี่ยออกจาก
ครับ
สหภาพยุโรปก็เลยมีความพยายามนะครับที่จะโยงว่ามันเป็น ความพยายามทางด้านการเมืองหรือเปล่าที่จะหยุดยั้งนะครับ ไม่ให้อังกฤษเนี่ยที่จะอยู่ใน
ครับ
สหภาพยุโรป
ครับกลุ่มที่มีชื่อว่า
ครับ
Britain First นะคืออังกฤษมาก่อนเนี่ย
ครับ
เป็นกลุ่มหัวรุนแรงนะครับแล้วก็มีวีรกรรมหลายอย่างละที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนพอสมควรก็คือกลุ่มนี้ก็คงเหมือนกับกลุ่มชาตินิยมทั่วๆไปที่เห็นประเทศตัวเองสังคมตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ไม่สนใจคนอื่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีคนพยายามจะมองว่าเนี่ยไอ้กระแส
ครับ
ที่จะไม่เอาอังกฤษให้อยู่กับสหภาพยุโรปต่อไปเนี่ยมันก็จะถูกเรื่องนี้ปลุกขึ้นมาด้วยนะ
ครับถ้าเกิดเราดูในยุโรปโดยรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่าขณะนี้เนี่ยกระแสของกลุ่มขวาจัดเนี่ยเริ่มที่จะก่อตัวขึ้นมาหลังจากที่กลุ่มผู้อพยพนะครับลี้ภัยจากตะวันออกกลางเนี่ยเข้าสู่ยุโรปมากทำให้ชาวยุโรปเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจนะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยนักการเมืองที่หาเสียงกับพวกขวาจัดเนี่ยจะได้รับเลือกตั้งนะครับอย่างออสเตรียอย่างฝรั่งเศสเยอรมันนี้ขณะนี้เนี่ยมีกระแสขวาจัดเพิ่มมากขึ้นในอังกฤษก็เหมือนกันใช่ไหมฮะกระแสของ Brexit หรือว่ากระแสที่จะโหวตให้อังกฤษเนี่ยออกจากสหภาพยุโรปเนี่ยเริ่มนะครับที่จะตีโต้มีเสียงค่อนข้างที่จะแรงแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่ากลุ่มคนอังกฤษที่ไม่ออกเสียงณขณะนี้ silent majority นะครับพอเวลาทำโพลมาแล้วเนี่ยปรากฏว่า คนอังกฤษต้องการให้ออกเนี่ยจะมากกว่าไม่ออกประมาณ40กว่าต่อ40กว่าแต่ว่าที่ยังไม่ออกเสียงประมาณ 12-13% ที่สำคัญเนี่ยเขาก็ต้องดูว่าเหตุการณ์ว่าสังหารโจค็อกซ์เนี่ยจะโน้มน้าว ให้คนที่ไม่ออกเสียงเนี่ยออกไปในทางที่สนับสนุนนะครับให้อังกฤษเนี่ยอยู่ต่อหรือเปล่านี่เป็นเรื่องประเด็นที่กำลังจับตาดูกันครับ
ประเด็นที่ดูเหมือนว่าจะเป็นตัวชี้ขาด แล้วก็เป็นประเด็นที่แน่นอนที่ทำให้คนมีความรู้สึกทางใดทางหนึ่งเนี่ยเอาหรือไม่เอา กับ EU ต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของผู้อพยพ
ครับ ครับ
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นประเด็นที่รุนแรงมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา คงจะเป็นภาพที่คนอังกฤษเห็นผู้อพยพลี้ภัยผู้ลี้ภัยนะครับผู้อพยพจากตะวันออกกลางจากซีเรียเนี่ยทะลักเข้ามาเนี่ยแล้วก็ไปโยงใยถึงเรื่องการสังหารหมู่ที่อเมริกาที่ด้วยที่ออร์แลนโดด้วยนะครับผมก็เชื่อแน่ว่าประเด็นเนี้ยจากนี้ไปจนถึง 23 มิถุนายนที่จะมีการลงประชามติเนี่ยก็คงจะมีการปลุกเร้าขึ้นมา
แน่นอนเลยทีเดียวครับประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่นะครับมี2ประเด็นที่มัน สอดคล้องกันคือประเด็นว่าต้องการให้อังกฤษเนี่ยมีความเป็นตัวตนรักษาอำนาจอธิปไตยของตัวเองถ้าหากว่าอังกฤษเนี่ยยังคงอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปเนี่ยจะถูกสหภาพยุโรปกลืนไปเป็นเพียงแค่รัฐหนึ่งรัฐหนึ่งมณฑลมณฑลหนึ่งเนี่ยของสหภาพยุโรปนะครับถ้าออกมาก็จะสามารถตัดสินหรือว่าชี้ชะตาอนาคตของตัวเองได้แล้วก็ประการที่2ที่คุณเทพชัยนะครับได้เรียนให้พวกเราทราบนี่ก็คือประเด็นเรื่องปัญหาผู้อพยพเพราะว่า ยุโรปเนี่ยยังไม่มีปัญญานะครับที่สกัดผู้อพยพเข้าไปนะผู้อพยพนี่จากตะวันออกกลางแอฟริกานะครับเข้าไปในกรีซเข้าไปในตุรกีแล้วแอบเข้าไปในแผ่นดินใหญ่ยุโรปแล้วก็พูดง่ายว่ายุโรปเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะควบคุมอังกฤษก็มองว่าต่อไปถ้าคุมไม่ได้ และพวกนี้นะครับอยู่ในยุโรป ถ้าหากว่าอยู่ไปสักพักหนึ่งได้เอกสารพร้อมเนื่องจากว่านโยบายที่เป็นส่วนหนึ่งของยุโรปพวกนี้ก็สามารถอพยพมาอยู่ในอังกฤษได้แล้วก็ไปแย่งพวกสวัสดิการต่างๆทั้งหลายรัฐบาลต้องเอางบประมาณมาดูแลเรื่องการศึกษาสวัสดิการอะไรต่างๆทั้งหลายและก็จะก่อให้เกิดปัญหาสังคมทีหลังนี่คือสิ่งที่เขากลัวกันครับ
คราวนี้ เหลือเวลาเพียงแค่ 7 วันนะครับก็จะถึงวันชี้ชะตาแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าที่ผมตรวจสอบดูนะครับปฏิกิริยาของคนในทุกวงการโดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เขาก็ยังไม่รู้หรอกว่าผลจะเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่ว่าก็เริ่มทำใจรอรับสิ่งที่เรียกว่า worst case scenario แล้ว
ครับ
คือสถานการณ์ที่ร้ายที่สุดก็คือว่าอังกฤษถอนตัวจากสหภาพยุโรป
ครับขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงแวดวงทางด้านการเงินเนี่ยจะรู้สึก เกรงกลัวต่อเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมากเลยนะครับเขาบอกว่าหวาดเสียววันที่ 23 โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางของอังกฤษ สั่งให้บรรดาเจ้าหน้าที่ต่างๆทั้งหลายเนี่ยอยู่ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับแบงก์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยเหมือนกับว่าฟ้าจะถล่มถ้าอังกฤษจะออกเขาเกรงกลัวว่าตลาดการเงินจะผันผวนเพราะฉะนั้นเองต้องเตรียมพร้อมนะครับเรื่องสภาพคล่องที่จะอัดเข้าไปนะครับธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกายังไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยเลยนะครับโดยอ้างว่าอังกฤษเนี่ยอาจจะออกจากสหภาพยุโรปและจะทำให้คนเทขายเงินปอนด์เทขายตลาดหุ้นและก็จะมีผลกระทบต่อยุโรปแล้วก็จะถ้าเกิดมีผลกระทบต่อยุโรปเขาบอกว่ามันก็จะมีวงกว้างต่อโลกนะครับเพราะฉะนั้นเอง Brexit เนี่ยเดิมทีเราดูว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเรานะครับเป็นเรื่องของอังกฤษจะออกหรือไม่ออกอะไรทำนองนี้แต่ไปมาเนี่ยโยงใยไปมาเนี่ยกลายเป็นว่าจะมีผลกระทบ
ครับ
ต่อทั้งยุโรปแล้วก็ต่อโลกมากเลยทีเดียวครับ
ความจริงประเทศไทยหนีไม่พ้นนะครับประเทศไทยแล้วก็ประเทศในแถบนี้คงได้รับผลกระทบไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเนี่ยผมคิดว่าคำถามง่ายๆเลยคือว่าสมมติทันทีที่
ครับ
การลงประชามติจบลงแล้วผลชัดเจนว่าอังกฤษถอนตัวแน่เนี่ยคุณธนงคิดว่าปฏิกิริยาแรกจากคนในแถบเนี่ยแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่จะเป็นยังไง
ครับเขาคงจะช็อกโดยที่จะดูที่ตลาดการเงินก่อนนะครับว่าเงินปอนด์เนี่ยจะถูกเทขายไหมแล้วตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดตลาดหุ้นตกหนักๆเนี่ยมันจะมาตกที่ ญี่ปุ่นอย่างไรนะครับแล้วค่อยมาที่ตลาดเซี่ยงไฮ้มาตลาดฮ่องกงแล้วก็มาบ้านเรานั่นคือปฏิกิริยาแรกนะครับปฏิกิริยาต่อไปก็คือว่าอ้าวแล้วยุโรปจะอยู่ต่อไปอย่างไรอังกฤษจะกลับไปเจรจาอย่างไรแล้วประเทศอื่นๆที่ทำการค้ายุโรปต่อไปถ้าหากว่ามีประเทศอื่นอย่างกรีซโปรตุเกสอยากที่จะออกจากยุโรปบ้างอ้าวที่ความนี้ความน่าเชื่อถือทุกอย่างของยุโรปเนี่ยจะเป็นอย่างไรที่ยุโรปจะพยายามที่จะเจรจาเรื่องการค้าเสรีอะไรกับเราใช่ไหมฮะทุกอย่างผมว่านะจะต้องหยุดชะงักหมดเลยถ้าหากว่าอนาคตของยุโรปเนี่ยไม่แน่นอนภายหลังที่อังกฤษถอนตัวครับ
ในส่วนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับไทยโดยตรงก็คือว่าทุกวันนี้ข้อตกลงด้านต่างๆความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนที่ไทยมีอยู่เนี่ย มันทำกับสหภาพยุโรปใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าอังกฤษถอนตัวออกมาเนี่ยไทยก็ถ้าจะ
เราก็ตั้งคำถาม
ก็ตั้งคำถามว่าแล้วเรากับอังกฤษเนี่ยจะเอายังไง
ครับ
เราคงใช้กรอบของ EU ไม่ได้ใช่ไหม
ครับเราก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วสหภาพยุโรปอนาคตจะเป็นอย่างไรในความน่าเชื่อถือเป็นอย่างไรแต่อย่างไรก็ตามขณะนี้เราก็ยังคงมีรัฐบาลทหารอยู่สหภาพยุโรปจึงไม่ต้องการที่จะเข้ามาพัวพันนะครับหรือว่ามีสัมพันธ์อะไรกับเรามากคือรอให้เราหลังมีการเลือกตั้งแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงมีปัญหาที่คาราคาซังกันอยู่นะครับระหว่างเรากับสหภาพยุโรปแต่ว่าขณะนี้นะเดิมทีเนี่ยเราเป็นฝ่ายรับเพราะว่าเรามีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหารแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายุโรปจะต้องเป็นฝ่ายรับแล้วแหละต้องตอบคำถามประชาคมโลกแล้วล่ะว่าถ้าหากว่าอังกฤษไม่อยู่แล้ว สหภาพยุโรปเนี่ยจะยังคงดำรงอยู่ในสถานภาพแบบปัจจุบันนี้ได้หรือเปล่าเพราะอย่าง
แล้วอังกฤษเองจะอยู่ยังไงด้วยนะไม่ใช่สหภาพยุโรปอย่างเดียวนะ
อังกฤษ <laughs> ครับแล้วเราจะมีการเจรจาอย่างไรคือต้องมีการเจรจาใหม่ว่าอังกฤษจะมีความสัมพันธ์อย่างไรกับสหภาพยุโรปเรื่องการค้าเรื่องการลงทุนเพราะว่ากฎระเบียบที่อังกฤษเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว แล้วแผน B หรือว่าแผนที่2เป็นอย่างไรยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยนะครับไม่ได้มีการเตรียมการเพราะว่าไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะมีสมาชิกคือคิดว่าถ้าเกิดเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป28ประเทศแล้วจะเป็นสมาชิกไปตลอดไปจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้ถ้าหากว่าอังกฤษออกไปหรือว่าประเทศอื่นอาจจะต้องการตามออกไปเพราะว่าคิดว่าออกไปอยู่ข้างนอกและเจรจา มีความสัมพันธ์ใหม่กับ
ใช่
EU อาจจะได้ประโยชน์มากกว่าแทนที่จะเข้าไปอยู่นะครับ
คือสามารถคืออย่างน้อยก็เป็นตัวตัวเองมากขึ้นแหละไม่ต้องรอให้บรัสเซลสั่งมาว่าต้องทำอะไรใช่ไหมครับสุดท้ายถ้าลองให้คุณธนง
ครับ ครับ
สมมติมันมีฟุตบอลยูโรอยู่ใช่ไหม
ครับ
ลองแทงว่าทีมไหนชนะทีมไหนแพ้ถ้าในเรื่องของ EU กับอังกฤษเนี่ยคุณธนงจะแทงอะไรเลือกแทงข้างไหน
ผมแทงว่าอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปแทงว่า
คะแนนคงสูสี
คะแนนคงสูสีมากนะครับก็ขึ้นอยู่กับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าพวก silent majority หรือว่าคนที่ยังเงียบอยู่นะครับประมาณ 13% ของคนอังกฤษเนี่ยในช่วงท้ายนี่เขาจะมีแนวโน้มออกมาอย่างไรแต่ว่าแนวโน้มในขณะนี้บรรยากาศเพราะสังเกตดูจากการเตรียมพร้อมของ คนที่พูดอยู่ในยุโรปนะครับหรือว่าอังกฤษหรือก็ตามหรือสหรัฐอเมริกาเองเขามีแนวโน้มออกมานะครับว่าอังกฤษเนี่ยท่าทางจะออกจากสหภาพยุโรปแล้วก็เรื่องใหญ่ๆเรื่องว่าเรื่องยุ่งๆเนี่ยกำลังรออยู่ข้างหน้าครับ
ครับ เอาละครับนี่คือสถานการณ์ที่เราก็ยังเดาไม่ถูกนะครับพอเดาได้แต่ว่าคงจะคาดการณ์แบบด้วยความเชื่อมั่นไม่ได้ว่าจะออกทางใดทางหนึ่งนะครับก็คงเตรียมใจรับสิ่งที่อาจจะเลวร้ายที่สุดแล้วก็ถ้ามันจบลงด้วยดีก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
ก็น่าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าคุณธนงก็ คิดว่าเลือกข้างไปแล้วล่ะ <laughs> ว่าอังกฤษคงไม่อยู่กับสหภาพยุโรปอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ก็ลองดูครับอีก7วันก็จะรู้ผลครับ
แทงหวยครับ
<laughs>